สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระพุทธปฏิมากรสุพรรณภูมิ พระพุทธรูปประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ณ บริเวณพิธีด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา เก้านาฬิกานายสิริพงษ์ทับสิงห์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมอบรมโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งบุคลากรผู้ปฏิบัติงานด้านกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ในการส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายธานินทร์พุ่มอรุณผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสุกัลยาแก้ว สมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด รับมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ทำคุณประโยชน์และมีส่วนร่วมในกิจกรรมของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไล ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายดอนสมิธเกษตรินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนางสาววันดีจันทวงศ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เจ้าหน้าที่ศูนย์บัญชาการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ดำเนินการตรวจบูรณาการ ตามแผนปฏิบัติการตรวจคัดกรองบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยได้ว่าอาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาประโยชน์ด้านแรงงานแรงงานบังคับหรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ในสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีจำนวนสี่แห่ง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสุกัลยาแก้ว สมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมประชุมซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือเกี่ยวกับการระงับข้อพิพาทด้านแรงงานระหว่างศาลแรงงานภาคเจ็ดกับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดในเขตอำนาจศาลแรงงานภาคเจ็ดผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางชมพูนุชสารทวาหาผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลแรงงานภาคเจ็ดเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งที่ หนึ่งทับสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมรวงผึ้งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสองสุพรรณบุรี โดยมีนางอภิญญาเอี่ยมอัมพารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี จัดอบรมโครงการขับเคลื่อนความปลอดภัยในงานที่มีการประสบอันตรายสูงงานขนส่ง เพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน สร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันอุบัติเหตุและการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย เนื่องจากการทำงาน มีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมอบรมจำนวน สิบเอ็ด แห่งลูกจ้างจำนวน ยี่สิบหก คน ณ ห้องประชุมขุนช้างศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมประชากรวัยทำงานจังหวัดสุพรรณบุรี และโครงการตรวจคัดกรองสุขภาพประชากรวัยทำงานในสถานประกอบการจังหวัดสุพรรณบุรี ณ บริเวณโรงอาหารศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศพื้นที่ตำบลหนองมะค่าโมงอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ด้านมิติสิ่งแวดล้อม และเวลา สิบสามนาฬิกานางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมด้านมิติสังคม ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชาอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสุรัตน์จันทร์ทรนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ร่วมพิธีรับมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และผ้าลายชบาปัตตานี ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครบรอบ สามสิบสอง ปี ณ สำนักอธิบดีอาคารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชาอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน